ไม่เคยคิดเลยว่าปัญหานี้จะเกิดกับตัวเอง และก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเราต้องมาคิดหนักกับปัญหาแบบนี้ คือตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องกินมาก วันวันหนึ่งเนี่ยต้องมาคิดเมนูว่าจะกินอะไรดี ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินอาหารอีสานมาก และใจอ่ะมันไม่ไปทางอาหารฝรั่งเลย และการที่ตัวเองเป็นคนยึดติดกับอาหารอีสาน ปัญหาของมันก็คือ ส่วนประกอบต่างๆ ผักเนี่ยที่นี่เนี่ยมันไม่ได้มีขายเหมือนที่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ผักบางอย่างที่เราอยากจะได้อยากจะกินมันก็มีขายอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเรานะ เดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาขึ้นเยอะ สามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ผักแค่อย่างสองอย่างแล้วเราสั่งออนไลน์เนี่ยก็ไม่คุ้มกับค่าขนส่งอะและผักไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูงมาก อย่างเช่นอยากกินตำส้มตำมะละกอโลนึงก็ต้องห้าร้อยกว่าบาทแน่ ตอนแรกๆที่มาอยู่ใหม่ๆก็ซื้อบ่อยนะ แต่หลังๆแอบเสียดายเงินก็เลยไม่ซื้อดีกว่า แล้วทีนี้อยากกินส้มตำต้องทำยังไง ก็ไปซื้อลูกโคลบี้มาตำ ลูกโคลบี้เนี่ยราคาถูกมาก มีขายตามซุปเปอร์มาร์ททั่วไป แต่ถามว่ารสชาติอ่ะมันก็ไม่ได้เหมือนมะละกอร้อยเปอร์เซ็นต์มันได้แหละ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่รสชาติที่เราอยากกินอยู่ดี เรื่องทำกับข้าวอ้อมก็ไม่ได้มีปัญหานะ เพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว และก็ทำได้ดีกว่าตอนอยู่ที่ไทยด้วย สถานการณ์มันบังคับ อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเอง สมัยเนี้ยมันดีมากๆเลยนะ ที่เรามี YouTube มี Google ช่วยได้เยอะเลย เชื่อเถอะว่าคนที่ทำกับข้าวที่ไทยไม่เป็นเลยเนี่ย ถ้าได้มาอยู่ต่างแดนต่างประเทศนะ คุณจะรู้ลึกรู้จริง แล้วคุณก็จะทำเป็นเองโดยอัตโนมัติ แต่บางวันอ่ะเราก็ไม่มีอารมณ์อยากจะทำกับข้าวไง เพราะว่ากับข้าวไทยอ่ะมันใช้ขั้นตอนเยอะ เดี๋ยวก็ต้ม เดี๋ยวก็ผัด เดี๋ยวก็ทอด คือความรู้สึกมันแตกต่างจากที่ไทยมาก ถ้าเรากลับบ้านก็จะมีแม่ทำกับข้าวให้กิน มันก็ดีไปอีกแบบ หรือถ้าเลิกงานแล้ววันนี้ไม่มีอารมณ์อยากจะทำกับข้าว เราก็แค่ไปตลาดนัด ซึ่งมันมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย หรือว่าจะชวนเพื่อนไปกินหมูกระทะ ไปกินหมูย่าง ไปกินชาบู คือมันมีความสุขแล้วก็มีความสนุกกับการกิน เพราะว่าเรามีเพื่อนกินด้วย วันนี้เนี่ยไม่รู้จะกินอะไร คิดได้เมนูนี้แหละ ที่เป็นอาหารฝรั่งที่เราไม่ต้องทำเอง อยากกินซี่โครงหมูย่าง ซึ่งพี่ทอมทำได้ เราก็ไปชวนพ่อปู่แม่ย่ากินด้วย ปกติแล้วเนี่ยฝรั่งเขาจะไม่กินอาหารเย็นหนักๆแบบนี้นะ ก็จะกินไส้กรอกกินขนมปังเนี่ยคือเสร็จแล้ว พอกลับมาถึงบ้านก็พยายามหาของกินอีก ซึ่งเป็นคนที่น้ำหนักลงง่ายมาก จะพยายามยัดมันเข้าไปถึงแม้ไม่หิวก็จะกินเข้าไปเพื่อคงสภาพของน้ำหนักให้มันอยู่เหมือนเดิม หลายคนที่มาอยู่ที่นี่บอกว่าน้ำหนักขึ้นกันสิบกิโลสิบห้ากิโล พอมองย้อนกลับมาที่ตัวเอง เฮ้ย ทำไมเราไม่มีความรู้สึกแบบนั้นบ้างนะ แค่ไม่กินมื้อนึงเนี่ย น้ำหนักหายไปเป็นกิโล มื้อนึงนะ ไม่ใช่วันนึง อยากมีอารมณ์แบบ เอ้ย เริ่มอ้วนแล้วนะ ต้องลดน้ำหนักแล้วนะ ทำไมเราไม่มีโมเมนต์แบบนั้นบ้าง เฮ้อ ท้อแท้กับการกินแล้วแหละ